ไปล่องแก่งกัน ยกมือเนี่ย เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว ไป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  ล่องแก่งพี่น้องล่องแก่ง
เอาไปไปนี่
ไปกัน
เดินหน้าเดินหน้าไปเดินหน้า
เออไปไปไป มันมองน้ำแล้ววัน
นั่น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  จะอะไร
มันมีอะไรหวาดเสียวที่พอจะโทรศัพท์ตกน้ำได้ไหม
อันนี้ทั้งนานนั่น
เพราะว่า มันได้ยินเสียงไหมพี่ ไม่ได้ยินเออ รู้เรื่องเลยแหละ
ไปโอ้ยโอ้ยมันเข้ามาแล้วนะ ตับคนนี้ ตับเขา
ไป
เออฟาดหัว
พี่พายจะเข้าป่านี่แหละพี่พายเดินหน้าอย่างเดียว
ข้างหน้า
ไม่ต้องพัดไม่ต้องแต่ว่าให้มันหลบพี่เพราะบังคับให้มันหลบต้นไม้อยู่แล้ว
ไปแม่
พี่พายเดินหน้าอย่างเดียวเลยแล้วมันจะหลบเอง
ไปพี่พ่อพาย
อยู่อยู่เฮ้ยเดี๋ยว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 
เราอันนี้เราอันนี้ให้อยู่ข้างหลังน่ะพายไปเลย
อย่าให้มันใกล้ฝั่งแล้วค่อยพายพี่
เออพายไป
พี่ดูดิพี่ดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะ
พาย
ใช่ใช่ไหม
เพราะน้ำมันแรงเราต้องเผื่อระยะพี่
อย่าเบาหลายอย่าเบาหลายเข้ามา อย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย
ใจบัตรกูสร้างหม้อไว้นี่ละกู
เอาบ้าผมเห็นบ่ขอทำไม
ไป
โอ้ยเราเมื่อยโอ้ย พายไปแล้วมันไปตามคนไม่ข้างๆแล้ว
เนี่ยต้นไม้
โอ้ยพายไปบ่
อายุนี่นะ
พายอย่างนั้นมันกูน้ำมันน่ะ น้ำกลางเลย อุ้มเลยแล้วอุ้มเป็นคน
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้มอุ้มต้นไม้อุ้ม ปวดแขนหรอก
เรามีหน้าที่พายอย่างเดียว
เอาวัดสบายเลย โอ้ยพายอย่างเดียวแล้วอย่าต้องตามต่อ
ชิมได้ไหมเนี่ย เรามาลองชิมหน่อยดิ
ท่านที่ว่าท่านที่โอ้ท่านได้เอาตามเพิ่นไปเอาไป
พี่แซงผมได้ไงเนี่ยแซงผมได้ไงเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย หลายคน
เมื่อยเลยเด้เนาะเมื่อยอยู่เด้เนาะ
เออแขนเมียแก่เลย
เนี่ยว่ามือแรกคือสีรับว่ะ
สิยกเดียได้บ่ละแขน
จังหวะ ขอชิมได้ไหมเนี่ยอยากแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำแบบนี้ขอชิมได้ไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งมากินเด้อผู้ใดเห็นบ่หินกว่าตำหินตำหิน
เขาบอกว่าเขย่าก่อนก็เขย่าก่อนนะ
เอาไม่ได้บ่มีโต
ไปอ้าวดุด
ไปคนละสี ไปละบาดนี้
นี่ไป
ก็ไป
เอ้ยไม่หยุดได้ครับหยุดได้พี่
ขยับก่อนดื่ม
บอกคนแน่นั่น
พี่มาไหน
ตรงลุงเล็กอ่ะ
พี่ต้องขึ้นฝั่งขวาเลยพี่ไม่งั้นก็ขึ้นฝั่งซ้ายแล้วเดินย้อนไปก็ไกลอยู่แต่ถ้าพี่ขึ้นฝั่งขวา มันไม่มีที่ขึ้นหรอกพี่มันเป็นขึ้นตามรีสอร์ทเฉยๆ ไม่งั้นพี่ก็ขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยแล้วเดินย้อนขึ้นไป
ต้องพยายามขึ้นนะพี่
ฝั่งนี้น้ำตื้น
เปิ้นว่าขึ้นแพ
ฝั่งนู้นดูมันก็ยังลึกอยู่
ขึ้นมาได้หรือ
อุ้ยเห็นไหม
เรือลำต่อมาพี่ก็บอกเขาให้เขาช่วย
ช่วยพี่เขาไหมพี่
ตรงนี้มันจอดไม่ได้พี่
จอดไม่ได้เหรอจอดรอเขาไม่ได้เหรอ
เออว่าจะมาพายเถอะพายเถอะ
ขึ้นมันเดินไกลถ้า
ไม่ไม่ไม่ที่ต้นโยเนี่ย
ปกติกับป้ายตรงนี้เขาก็บอกพี่ว่ากี่เมตร
โอ้มีชุมชนอยู่
อยากลองไปเรื่อยเจอมาเยอะ
ตั้งแต่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อระหว่างทางจะมีชุมชนใช่ไหมพี่
เป็นรีสอร์ท
อ๋อ ไป เดี๋ยวผมจะแซงพี่นะ
ไม่เป็นแต่ลอย
ไป
ไป
ไปตรงนี้แหละตรงนี้แหละเติมน้ำมาเติมน้ำมาเติมน้ำมา ผมเติมน้ำแล้ว เติมน้ำมาเติมน้ำมา
วิบอลเป็นตะยานตะยาน เอานี่เหรอภูมินตารีสอร์ทอยู่ตรงนี้เหรอ ว่าอยู่ ยุ้ยเปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนไหมยุ้ย
เปลี่ยนบ่
ข้าไปมัวพี่
เฮ้ย
ขาบ่มัวอยู่ซื้อเนาะ
เดี๋ยวเติม
เอาเติมได้แล้ววันนี้ก็ได้
เติมน้ำมันก่อนนะ
ยิ้มได้แล้วเนาะเพิ่นน้ำมันเบนซิน
ดูสิหักวะเนี่ย
น้ำมันโซล่าเพิ่นได้
หักวะเนี่ย
หากลงน้ำเด้อ
มันโซล่า
ใครอยู่มันบ่พายซอยหมูนี่ติมันหลับ
เราเบียร์น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ครับเรื่องโซเฟอร์
นอนอยู่นี่แล้วเนาะ
นี่บัตรปาดปะ
เงินเป็นเขียว
เป็นยังไงบ้างผู้ชม ดูสองฝั่งริมทาง
เออ
ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยรถติด
โอ้โหถ้าเกิดมาแต่เช้าไม่ติดพี่ ผมมาแต่สมุทรปราการแล้วเนี่ย
อย่าบอกเยอะอย่าบอกเยอะ
มาตั้งแต่ตี 5:30
น้องหัน ป่านนี้ยังไม่ถึงที่พักเลย
ให้บอก ให้บอกไทยหน่อย
เอาโลดเอาโลด
มาอยู่กรุงเทพมาโดนนะ อยู่กรุงเทพมาจำนวนมาก ไม่รับเต็นท์วะ
แม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ย
คือเป็นประกาศนอนที่แบบนี้
แม่งชอบบรรยากาศแบบนี้
ต้องซื้อเป็นแคมปิ้งแคมปิ้งนะวะกูไอ้พุทธเบิกต้องซื้อเป็นแบบ ประกาศนอน เราไปบริการได้เป็นแคมปิ้ง ต้องให้ที่สวน
ใช่ ไม่ชอบทะเลเลยมันเหนียว
ข้างหน้าซ้ายมือเป็นสไลเดอร์พี่
เฮ้ยสไลเดอร์สไลเดอร์ข้างหน้าพี่เขาบอก
สไลเดอร์ สไลเดอร์นะบ้านเขาคือว่ามือ
จอดเล่นเหรอ
ใช่พี่เล่นเลย
ไม่เล่น
ไม่เล่นเราไม่เล่น
อ๋อเขาจอดเล่นใช่ไหมน่ะอ๋อลงมา
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเว้ยเป็นห่วงไอ้เบิร์ด
คาน้ำเยอะ ลงไปก็คาอยู่ตรงปลายสไลเดอร์
เอาผ่านส้นกระจก
เป็นห่วงไอ้เบิร์ดเดี๋ยวมันหิว
น้ำ
ใช่
ผมยังไม่ขี่รถออกไปซื้อหรอกจักปัน วันนี้มาเดี๋ยวผมจะหาให้ได้อยู่นะ หลีกเด้อหลีกเด้อไอ้เอ้ย
เอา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 
เข้าบานอย่าง
ตีอยู่ตีอยู่โอ้โหรถเก๋งชนมอเตอร์ไซค์
เก่งจังหมด
อ๋อนี่ไงสไลเดอร์สไลเดอร์
เออมาหมดหรอ
มันเลยหรอบ่ เฮ้ยขออภัยด้วย
พี่ก็เป็นพันท้าย
เอาเนี่ย
คือเรามีหน้าที่พายอย่างเดียว
เข้าเราไม่พาย
เฮ้ยกูกลัวเบาไทยมาตั้งตัวนะ
ก้มเนี่ย เขาเจ้าเศร้าเมื่อย
ดอกแรกยังไม่ได้เติมน้ำเลยทีหลัง
เอาเปล่าเลี้ยนเปล่าไปเปล่าเลี้ยวสิ
ทั้งคืนไหมเนี่ย
มันคืนอะไร
ทันบ่หอดทั้งคืนเดี๋ยวดีดแล้ว
ฮะ
ไปกินหมดทั้งคืน
ทั้งคืนไหมเนี่ย
ตายได้รับ
รับเดี๋ยวกินรับเนี่ย
โอ้ย
อันนี้สุดรับ
เยี่ยมมาบลูบเถื่อ
รับรับมันว่า
หลับทั้งคืน
กินแก้วเดียวน้ำมันเบิดแก้วซ้ำน้ำมือน่ะรับกินนั่นเลย
เอาได้ตกกัน
เสียเสีย
ขวาบ่
เดี๋ยววนไป
เฮ้ยมึงพูดไทยสิมึง
ไปขวา
เอ้าคนลาวเขาเอิ้นขวาเนี่ยแต่คนไทย
ขวา
เอ้ยมึงพูดไทย
บ้านเขาคนลาวเขาเอิ้นทางคำน้ำโมเมนบอกขวา
นะ
เลี้ยวขวาบ่ไอ้เลี้ยวขวา
แต่สายเรียก
เอาเข้า
ขวาขวาแปลว่าสะพานนะพี่ขวาแปลว่าสะพาน
ใช่ไหมพี่ไปทางไหนครับ
ขวาไปทางสะพาน
ไปขวาเอาคน
เดี๋ยวไปวันพ่อเฒ่าคนไทยลูกเคยเอ็นลูกเคยบริษัทเนาะพ่อเฒ่าว่าไป
พายเขาบอกให้พายเดินหน้า
พายไม่ดี
พายอยู่อันนี้พายอยู่แต่พายทั้งทั้ง
เออพายจะไหน
Let's go
โอ้ทำไมหันหน้าไปทางนั้นน่ะหันหน้า
ยศยศ
เราต้องแยกออกมาเนี่ย
พายยศพาย
เราต้องแยกออกมา
เนี่ย
เอาเอาปลาละบัด
ไม่เราต้องมันไปทางขวาเราต้องแยกออกมาซ้ายเนี่ย ไปเร็วเร็ว เดี๋ยวก็ไปตำหินหรอก
มึงดูมึงดู
เออ
ยางตั้มเนี่ยเล็บเปิดเลยเนี่ย
เราเหลือประมาณ700 เมตรพี่800 เมตร
เขาเป็นอะไรพี่
ก้อนหินเหรออุ้มก้อนหินเหรอ
เออมันจะตำหินมันจะตำหินไปออกมาจะตำหิน
มันจะตำหิน
มันจะตำหิน
หินเลยหินเลยหิน หินหิน
ตำหินไปออกมาตำหิน
ไปทางใดบ้านเฮาอ่ะ
มันจะพายแหงสิ
วนเหรอ
ไปเอาวน
วนวนวนใช่เอ็ม
ไปไปไป
ไปพี่พายทุกคนเลย
ไปไปไป
เอาแม่พวกน้ำ
ตายมันจะตำกำแพงไทยเราจะตำกำแพง
น้ำมันเยอะยังขึ้นไปนู่นแล้วปีนไม่ถึง
เฮ้ยสบายแล้วเข้าบัดที่เนี่ย
ไปได้เลยไปได้เลย
ไม่เข้าเฮอะนะ
เข้าเหือ
เอาใหม่ดิมันจะเข้าเฮอะนะ
พี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ
เข้าป่าดิ
ไอ้กิ่งไม้อะไรตามลำธารเขาเรียกอะไรนะ
เฮอะ
เข้าป่าอ๋อเข้าป่าแล้วบ้านผมเรียกเหือ เข้าเหือเนี่ย
ผมคนอีสานพี่
สามารถโดดลอยตัวได้พี่
โดดได้เลย
โดดได้
โอ้ยอยาเด้อ
ไม่ต้องปลดใช่ไหมพี่ ไม่ต้องปลด
แต่ระวังมีของมีค่าลงไปนะพี่
เอ้ยหยุดหยุด
อย่าเพิ่งใกล้ๆก่อนต้องให้มันเลยเฮอะไปก่อนนะ โดดใส่เฮอะเลย ท้องเลิ่นเด้
เรายืนโดดโดดโดดก่อน
มันจะไหลไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่มันจะไหลไป
ไปถ่ายอยุสายบาน
แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว
เอาก็ไปเบิด ไปแม่ หัวเรือเฮา
เรือแดงขวามือนะ
ขวามือ
เดี๋ยวผมหมุนให้ไป
คุยไปไหน หัวบอกเอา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 
ผมก็บอกกันตอนโดด มันน้ำไม่ลึกนะพี่
น้ำบนเรือดีว่า ได้สิเอาเรือ
เป็นไง เลยเฮือมาแล้ว
นี่บอกคืนนี้บอก
แมนครับ
เอา
จอง
อย่ามาจอ
อย่ามาจองเขาไม่ให้จองโว้ย
เห็นบอกว่ามาไปนี่
จองแล้วมันไม่ไปเห็นไหมเนี่ย ฮะ ตีหัวก็แม่ปลาบู
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้พี่พยายามเข้ามาพี่เดี๋ยวมันหลุดไปน้ำมันแรง
มันน่ะท่าน้ำนะเห็นบ่น่ะสิไป
แล้วลูกค้าไปหมดนะค่อยแบ่งลูกค้าไป
ใช่ทุกคน แล้วก็มาขึ้นท่าเรือตรงนี้นะครับ
ขึ้นเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
หมดยัง หมดมากเลย
เอ้ย
หมดมาก
ขอซีมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเติมก่อน
ขอซีมหน่อย ไอ้ห่า
ไปใส่เฮาไปจังได
เติมแล้ว
ข้างในบัน
ต้นปันว่าต้นอะไรเยอะนะ
ตรงมีพี่เสื้อสีแดงไงพี่
ที่เข้าไปทางเป็นปูนไม่มี
อ่า
เฉยๆบอกปะ
จากนั้นเราจะมีรถรับส่งนะครับผมขึ้นไปยังที่พักของเรานะครับ
ที่จอดรถค่ะไม่ใช่ที่พักค่ะ
เออที่จอดรถ เราต้องจำท่าเรือที่เราขึ้นนะครับ ว่าเราขึ้นจากไหน ใช่ไหมพี่เราต้องจำท่าเรือที่เราขึ้นใช่ไหมพี่
รถพี่จอดอยู่แถวนั้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
พี่ขึ้นรถ
อ๋อ บางโอมนะครับผม เราต้องจำท่าเรือที่เราขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในรถแล้วนะครับ
อะไรจากไหนก็ช่างแต่น้ำท่วมน้ำหายนะ เฮียที่เฮียก็ช่างแต่ว่าน้ำท่วมน้ำเฮียนะครับเด้อ
โฟกัส
โอ้ยยับยับยับไม่เป็นไหนครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย
มาส่งมีมจังได้คนเดินกระยาน
ขึ้นแล้วก็หมอบโทษนะครับ
ทำไมมันหลันปัดปัดอย่างนี้ล่ะ
ไหวไหมเนี่ย เลือกค่ะ เดี๋ยวคนสูงโพด นะ
สายไฟ เสือกขาดเสือกขาดเขาคือตรงไหนเฮาลงไปก่อนหายใจบ่ออก
มาเป็นผู้ประสบภัยได้ป่ะ
ต้องเป็นผู้ประสบภัยลำบากอยู่ บางอันนี้ยังมวนมวนอยู่ น่าจะเห็นบ้านนี้
ไหน
อยากเรียนบาทที่นี่
ตอนนี้ขายังหาย
ต้องเรียนพอการการหลาย ตอนขาจับมาเฮ้ย